หายังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องพลอยมาดูเนี่ยมาดูที่จานนี้เขาโพสไปที่จานเลยอ้าวอันนี้ เราจะกินเอ่อ ขนมจีนน้ำยา นะคะ คราวนี้โพสมาที่นี่มันจะมีผัก นะเราจัดใส่จานไว้ เออค่อยๆจัดใส่จานแล้วเรามาดูนะ ขนมจีนที่มีน่ะ โพสมาที่ก้อนโพสมาที่หม้อเลยลูก เห็นไหมคะ
เห็น
เห็นไหมคะยั่วๆ เออ เออแล้วก็โพสไปที่เออโพสที่เห็นโพสที่เห็นนี่เลยค่ะน้องพลอยนี่ไงตากล้องคนใหม่นะ เนี่ยเห็นไหม หม้อหนึ่งเลยค่ะ เป็นอันนี้เราจะเติมปลากระป๋องลงไปมันทำให้ขนมจีนน้ำยาขนมจีนมันเข้มข้นมากขึ้น นะคะ เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยค่ะยั่วๆอย่างนี้นะคะ นี่ เราเติมเข้าไปแล้วมันจะเข้มข้น นี่ก็เริ่มจะเย็นแล้วเพราะว่า เออลงไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็นี่ค่ะหม้อนี้ล้น ต้องมาใส่หม้อนี้อีก มันล้นอ่ะ <laughs> ยั่วๆแล้วค่ะ มาดูนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยน่ากินนะ หอมเลยค่ะกลิ่นหอมมาก ปิดไปก่อนจะได้ร้อนๆผักก็จะมีเนี่ยค่ะ ขนมจีนก็จะมีนี่ เอ๊ะเอาส้อมเล็กให้ป้าตุ๊กตาหน่อย ขอบใจมากนี่ค่ะผู้ช่วย <laughs> นี่ค่ะ ขนมจีนนี่ก็ซื้อมาเป็นกิโลเลยค่ะนี่ เอามาเป็นกิโลเลย ก็ ทั้งหมดก็ นี่ค่ะ น้องพลอยดื่ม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 ลงจาน เตรียมนะ ผักแล้วก็ได้แล้ว นี่มีก็มีพริกหนูเยอะเออ นี่มีพริก ถ้าใครไม่ไม่ไม่ถ้าใครชอบก็เดืออันนี้ก็ จะเอาไว้เติม นะคะ ยังเหลือไว้เติม มันมีเยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยเดี๋ยวน้องพลอยจะต้องถือกล้องต่อนะ ยั่วยั่วเลย อันนี้ก็เหลือเหลือไว้ถ้ารอเติม นะคะ ยังดีเลยเก็บซ่อมนี้ไว้จิ้มโอเค ก็จะมีถั่วงอก ถั่วฝักยาวแล้วก็ กะหล่ำแล้วก็ผักชีลาว นะคะแล้วก็มีใบโหระพาสำหรับถ้าใครอยากจะทาน โอเค น้องพลอยถือกล้องต่อ จืดเออถือกล้องต่อให้เห็นโต๊ะอาหารนะ
อือฮึ
เออให้เห็นโต๊ะอาหาร โอเค เดี๋ยวคลิปนี้พี่ตาจะลงนะขอบคุณนะคะสำหรับมื้อนี้ ขนมจีนน้ำยา ยั่วๆน้องพลอยเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะตักลงจานนะ เนี่ยยกจานขึ้นมา น้องพลอยคอยถ่ายนะ นี่ค่ะ จืด จืด นี่ค่ะ เออ สวยงามไหม โพสโพสที่จานเลยค่ะน้องพลอย
โพสอยู่
โพสที่จานเลยนี่ โอเค เรียบร้อยสวยงามไหมคะ ว้าวน่ากินมากเลย จืด ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหันเข้ามาทางป้าตุ๊กตา เออจับตรงนี้หันเข้ามา โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ปิดเลยค่ะ